กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เบิร์สุขูสู่คนเนาะ
จ้า
กะ ยินดีต้อนรับทานเข้าสู่ซ่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่ามื้อนี้
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกะมาอีกมื้อนี้เนาะกะ พร้อมหน้าพร้อมตากันคือเก่ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยพี่น้อง
แม่น
กะนันโดเนาะจังได้
นั่งโอ้นั่งล้มกันแบบนี้นะ
มา แม่นโอ้ร่วมกันแบบนี้นะ
แต่เก่าก็นั่งล้มกันกับ3คนเนาะพี่น้องเพิ่นบ่เห็นนำนะ
แม่
<laughs> บ่ง่ายๆก็ตั้งแต่มื้อกินลาบซีนพู้นจักบ่เสีย
<laughs> โดย
แม่นล่ะว่าเนาะแม่นบ่
แม่นแม่นเนาะ
แล้วก็ในคลิปบ่จิตก็รุ่นของเนาะ
แม่น แม่นตั้งแต่มื้อนั้นมื้อแหละเนาะ
แม่นแม่นแหละพี่น้องก็นั่นคือจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> เอ้าไปคือว่าคิดสุดท้ายเนาะ
บ่แม่นแม่นคลิป
<laughs> โอ้ย
คือจะว่าจังไดวะจ๊ะ
ว่า คือสิบ่ได้เห็นกันอีกเทื่อเนาะ
แบบว่าคลิปล่าสุดเนาะที่ว่า
คลิปล่าสุดเนาะ
อ๋อ
ได้
โอ้ยบ่
ล่าสุด
นั่ง
จิตก็ได้
ว่าจิเนาะ
โอ้ลมกัน
ว่าเป็นแต่ตกใจแท้เนาะว่าแสนก็ได้
คลิปได้วะเนาะ บ่จิตปิดช่อง YouTube นี้
โอ้ยปิดช่องนี้พอดีคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเนาะซั่นก็บ่ได้
โอ้ยเนาะไปหน่อยเนาะ
แม่
เนาะกะเว้าหยอกกันไปเด้อพ่อน้อยเนาะ
เด้พี่น้องเอ้ย
จ้าจ้า
กะสิได้เนาะวันนี้เฮาก็มีโอกาสได้บ่แสนก็ได้พ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
ก็แต่เก่านี่บ่แซนก็บ่จิตชวนนั่งชวนโอ้ชวนลมที่นี่มี
มีแนวบ่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฮะ
บ่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อต้องมีแนวแม่นบ่
แม่นบ่ตาอุ่นใจโลดจนว่าชวนนั่นนั่งแม่น
ถ้าชวนนั่งนี่บ่ เอาเลยคันนั่งซื่อๆได้จ้ะว่าตา
บางทีก็ปิ้งปลาเนาะบางทีก็กับข้าวตำหุ่งเนาะบางทีก็
อ่า แม่น
มื้อนี้มีแต่ก้อนดินเท่
เนาะฉีกใบกระโดด
โอ้ยเนาะ
บ่ได้สิกินบ่
บ่กินเนาะแข็ง
มีใบกะโลนเนาะ
นี่ใบนี่กินได้เลยพี่น้องไอ้ใบนี่
ใบกระโดด แต่ว่าแบบมีตำมัน แมงมุดแดงเนาะพี่น้องแบบโอ้
หัวสิงไค
โดยเนาะ
แม่นตำ
กะมื้อนี้ทางบ่แสนก็สิได้
สิไข่
เดี๋ยวบอก พ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะว่าตอนนี้เฮาอยู่ไสว่าตาเอ้ยเนาะ
ฮะ โอ้บอกเพิ่นได้แม่บ่เสีย
มาแต่ทางใดบอกเพิ่นก่อน
เนาะ กะมื้อนี้ในตอนนี้เนาะเฮาก็อยู่ที่บ้านนั้น
ดงนะครับ
ดงนาคำเนาะ
แม่
นครไกรสรพรหมวิหารพ่อน้องเอ้ย
มายังบ่แสนมื้อนี้
กะมื้อนี้เฮาก็เดินทางมาหาน้องธงเพิ่นนั่นแหละเนาะ
จ้าจ้า
แม่นมาหาน้องธงเพิ่นก็พอดีมาอัปเดตอันเฮือนซานนั่นแป้นเพิ่นนั่นแหละเนาะก็ถือว่าโอ้ยมาอีกมื้อนี้ก็ใกล้สิแล้วเนาะมาตาเนาะ
โดย แม่แม่
ก็มีแต่ว่ารอขึ้นเฮือนของเพิ่นเพิ่นแหละเนาะบัดนี้จัง
แม่นรอขึ้นเฮือนของเพิ่นน่ะนะ
แม่นจังไดก็เราติดตามนำกันว่า
ว่าตาก็เบิ่งโมงก่อนเนาะโอ้ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลง
เฮือนซานนั่นแป้นเพิ่นสิ เสร็จสิ้นมื้อใดเนาะก็รุ่นไปนำกันเบิ่งพ่อน้องเอ้ย
จ้า
ก็คือมื้อนี้ทางบริษัทก็ถือโอกาสนี้เนาะได้ลังโอ้ลงร่วมกันกับทางหมอจิบต้าเพิ่นเนาะพ่อน้องเอ้ย
จ้าจ้า
ก็ถือว่าบรรยากาศวันนี้ก็โอ้เนาะค่อยค่ำลงแรงแล้วก็ภาพผลก็คือสิ เริ่มมาได้พ่อน้องเอ้ยเนาะ
บด
มืดผ้ามืดฝนมาแหละ
แม่นแม่น
แม่นเพราะว่าฝนก็ ตกแน่บ่ตกแน่เนาะช่วงนี้
จ้า
เป็นบางมื้อบางวันเนาะ ก็ เรื่องถามหมอจิตเพิ่นเนาะอันนี้
จะไดถามหยังถามมาเลย
โอ้ก็บ่ได้ไปนำกันหลายมื้อแล้วนะเนาะ
ดำให้ดำนาแล้วบ่ว่าซั่น
เราให้ทำหน้าแล้วล่ะบ่นะ
ยัง
เนาะก็คนเฮาเห็นหน้ากันก็บ่ได้ถามหยังกันหรอกช่วงนี้นะมีแต่ถามเรื่อง
ดำให้ดำนา
ให้เรื่องนาแหละเนาะ
ยังอยู่บ่แสนยังอยู่เนาะ
ถามแต่บ่จิตนี่บ่
มาต้าก็ยังได้ถามเนาะเรื่องทีละคนเนาะซั่น
เพราะว่าบ่จิตกึบเด้เนาะหลายมื้อเนาะ
โอ้ว่าสิก็เบิ่งก็คือสิกึบอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ทางบ่จิตเพิ่นก็ บ่ได้ไปเนาะบ่ได้ไปนำบ่แซน
โดย จนนั้นลืมลูกลืมเมียเพิ่นว่าเนาะ
หลายมื้อเติบอยู่เนาะ
<laughs> เอ้าคือว่าจังซั่นเนาะ
บ่ได้มานอนเฮือนพี่น้องเอ้ยมีแต่นอนนาเนาะ
อ๋ออ๋อ
นอนอยู่นะเพิ่นว่า
นอนอยู่นาแบบว่า
นาก็ไปนอนนาผู้อื่นดอกนาแม่ตัวเองเพิ่นพี่น้องโอ้ย
ดำนาบ่ ว่าง่ายก็มัน เวลาเราตื่นมาก็ได้เวียกรถนะมาแล้วกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มาค่ำ
ไปเวียกทำงานซะเพิ่น
ก็ยังบ่ทันแล้วเลยบ่แสนเอ้ย
ยังบ่แล้วบ่ตอนนี้ก็
ยังบ่แล้วอยู่เนาะโอ้ยว่าหัก
เนาะ ก็ แสดงว่าเนาะน้ำบ่จิตหลายแล้วนี่เนาะ
ก็บ่หลายเนาะเพอพี่น้องน้อยคนนี่ซื่อนะ
แม่ นั่งจังให้บ่
บ่มีผู้ดำซอยเพิ่นเนาะ
ก็ยังอยู่ประมาณ 16เนาะ16ไร่
บ่ให้
อ๋อโดยโดย
แม่นแต่ก็
อ๋อ
มีไร่ใหญ่ไร่หนึ่งแล้วก็ไร่น้อยกระปอกกระแปกกันแหละบ่ล้นดอกเนาะ
หน่อย
อ๋อ
แม่น
หนึ่งปีกระปอกกระแปก
ก็มีทาง
โดยบ่ต้าได้ซะบ่ต้าเป็นจังได
แม่นๆ
บ่าวต้ายังเว้าแล้วก็น้าน่ะ4ไร่บ่เสียนแต่ว่า
เนาะ
ทงหนึ่งน่ะเพิ่นเฮ็ด2ไร่จังซี่นะก็เว้าง่ายๆยัง
ไร่ใหญ่
แม่นมันเป็นไร่ใหญ่
เฮ้ย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไร่ใหญ่เลยครับว่าจิตว่าหน้าทุ่งหนึ่ง2
<laughs> เออ
3ไร่นี่ไร่ใหญ่โลดแหละ
เนาะ
แม่นแม่น
เบิ่ง
ก็
ใหญ่
แสดงว่าบ้านเมืองเฮาก็ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาในการแปลง
แปลงเฮ็ดไร่ใหญ่เนาะ
ให้ใหญ่เนาะ เฮ็ดเป็นให้ใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
นานแล้วได้บ่จ๊ะ
ถ้าปีใดขี้คร้านดำก็หว่านโลดนะบ่เสีย
อ๋อ
มันเลยเฮ็ด
เคยเฮ็ดบ่ว่าตาแบบ
ขี้คร้านอีก
เค
หว่าน
บ่บ่จ๊ะ
ยอยู่เนาะ
เออขี้คร้านอีกบ่
ก็ขี้คร้านเลยเนาะเพราะว่า
คนเฮาเนาะมันก็มีบาดคือกันเนาะเพราะว่า
แม่น มันหลายบ่อนนะ
แม่นหลายบ่อนนะบางเทื่อเฮาก็เฮ็ดบ่ท่วงบ่ทันนำเวลาเนาะว่าตา
ซักหลุมไปก็ดำมือละ20กว่ามัดมือละเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องก็มีแต่ข้าวเอื้อยแหละก็
อืม รุ่นลำสักลุ่มมันว่าว่าได้
แม่ข้าวเอื้อยกับแม่เนาะครับ
อ๋อแต่ว่าหน้าว่าใต้เป็นหน้าโน้นบ่คือหน้าดอง
นาโนนนั่งไปโลดบ่เสียเลยบ่มีน้ำก็บัดนี้
<laughs> เอา
ก็พอได้กินอยู่บ่บ่ตา
โดยโดย
พอได้อยู่เนาะ
งามอยู่บ่
พอได้อยู่พอได้อยู่งามอยู่
อ๋อ
ถ้าว่าว่านนี่ ถ้าว่าเขาเคยได้20สอบจำเฮาดำสินะชาวบ้านนี่สิได้อยู่หมู่15บ่เสีย
อ๋อมันก็สิลดลงมาอีก5สอบเนาะ
แม่น5สอบ
ก็เฮาก็ลดแบบว่าเฮา
รถ
เพราะว่าเนาะในการว่านนี่ก็มันมีความเสี่ยงเนาะว่า
บ่เมื่อยเด้
แม่น
ตายมีความเสี่ยงอยู่เพราะว่า ถ้าว่าเป็นหน้าตมหน้าโล่มไม่ดีนะว่าจังเฮ็ดหน้าว่านได้เนาะ
โดย
ถ้าเป็นหน้าโคกหน้านูนนี่ถ้าว่านเนี่ยผลผลิตมันก็สิบ่ดีโอเคปานใดว่าซั่นซะ
อ๋อ
หั้นนะ
แล้วบ่แสนบ่ได้เคยบ้านบ่
ก็ เคยเฮ็ดนำพ่อเนาะตอนนั้นเนาะแบบว่าเพิ่นเคยว่านอยู่แต่ว่าก็เป็น
โอ้
นาร่องอยู่แต่ว่ามันดินทรายหั้นนะแบบว่ามันเป็นพื้นที่ดินทรายแหละเราเฮ็ดไปก็มันก็บ่โอเคปานใดนะเนาะ
โอเคบ่
หรือว่าเราบ่จักสูตรบ่หรือว่าแนวใดเราก็ยังบ่รู้อะนะ
อ่า จังหวะนี้แหล้วเนาะ
เด้ซะ
แม่น
บ่ตาก็เห็นแต่ถ้าพอเพิ่นหว่านเนาะหว่านก็หว่านแล้วแล้วก็มันพอมัน ขึ้นมาประมาณคาแขนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ตัดเนาะตัดยอดมัน
งาม
ตัดจนสิจำดินบ่จิเด้
โอ้โดย
แต่หญ้าบ่มีบ่บ่ตา
ก็มีแน่เนาะบ่อนมีบ่อนบ่มีแหละ
ก็ สรุปแล้วก็ยังบ่ทันแล้วเนาะแต่ละคนก็ได้
แม่
ยังบ่แซ่นเด้ซะ
เนาะทางบ่แซงก็ ทางนาของผู้เฒ่าน่ะแล้วแล้วเนาะ
อ๋อ
แต่ว่ายังเหลือแต่นาของสะพ่อบ่แซนเองบัดนี้เพิ่นก็ยังดำอยู่เนาะโอ้เนาะบ่ได้มีหยังมากินกรอบๆแก๊บๆเพิ่นว่าเนาะ
เอ้าเนาะ
มีหยังซั่นเนาะ
เอ้าเนาะบ่ต้า
โมก็บ่ชื่อเนาะบ่แสนก็บ่ชื่อเฮ้ย้
โอ <laughs> พากันมานั่งแบบบ่มีหยังมากินมื้อนี้พี่น้องเนาะ
แม่น
มานั่งแบบว่างเปล่านั่นแหละเนาะแบบว่า
แต่ก็มานั่งไปซี่ก็อุ่นใจคือภาษาเว้าเลย
อันน่ะ บ่ต้ายังมีความอุ่นใจอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
แม่แล้วฉันสิชวนนั่งยังจะมันค่ำมืดฝนตกได้เนาะ
อุ่นใจเลยพี่น้อง
<laughs> เอ้าคือว่าอย่างเนาะนั่งล้มกันซื่อๆแล้วจ้ะ
โอ้ยเมื่อได้ซั่น
ไปซะเมื่อ
เนาะ
เออ
แล้วกินฮอดกันเนาะบางเทื่อก็บ่ได้ไปนำกันได้จ้ะเนาะบางเทื่อ
เนาะ ก็คิดฮอดบ่จิตเพิ่นได้เฮงบ่ต้าวานนี้ก็ไปนำเนาะโอ้ย ไปนำกันนั่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> พากันแบกสังกะสีไปบ่
แม่นๆแบกเก็บบาปอึกทึกเพิ่นว่าเนาะ
แม่นสังกะสีละ6แผ่นเมื่อวานนี่นะทางบ่แซนแบกไปแล้วเนาะ
เอา ว่ามันหนักบ่มันก็หนักอะนะเพราะว่าถ้า เราขับรถมันยาก
สัง แม่นสังกะสีนี่แผ่นบางไงแต่ว่า มันมีความหนักอะนะ
แม่นๆ หนักอยู่หนักๆๆจมอยู่
อีหลีเนาะ แม่นมันสิมานักจมเนาะ
เพราะว่า บางแต่มันกว้างพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เอ้าเนาะบ่แสนรุ่น
<laughs>
เป็นจั่งใดบ่แซนเนาะ
ถึงได้ไดนี่เหรอ
ฮะ
อือ
จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นออกไปเด้นี่คำว่านานบอกนานเช้านี่เนาะ
อือ แม่นแม่น
ว่าบ่ฮู้ว่ามาหยังบ่
แม่นๆๆๆ
แม่นโอ้ยจักมาสั่งเนาะพี่น้องก็บอกแปกอยู่บ่ฮู้เทื่อเพิ่นว่า
<laughs> นั่งอารมณ์ นั่งอารมณ์กันแต่ละคนแล้วก็ยังบ่ฮู้หยังเนาะว่ามามื้อนี้มาหยังเนาะจุดประสงค์มื้อนี้ทางบ่แสน
แม่น โดย
มาหยังเนาะ
โดย
โดย
ก็คือมื้อนี้ทางบ่แสนก็ มีของขวัญมามอบให้กับทางอัน
อา
อันนี้
บ่าวจิตนะบ่าวต้าบ่าวจิตเพิ่น
<laughs> อันนี้
มันบัดดีใจแล้วได้พี่น้องเอ้ยจะเว้าในนี้นะมันดีใจโลดว่ะ
คือเก่าพี่น้องเนาะ <laughs> เอ้าคือว่าดีใจว่าตาจักว่าสิเอาหยังให้
โย
บ่ละ
เนาะ
โอ้ย
ของคนอ้าวของคนเนาะบ่ตา
ถือว่าของขวัญมันต้องบ่เอาแบบของแบบโหดๆมากันอยู่แล้วเนาะพี่น้อง
<laughs> ว่าง่ายก็คือแบบว่ารุ่นว่าซั่นซะเนาะ <laughs> โอ
ก็
โดยๆ
้
โอ้เนาะ
แม่นหยังเด้ซั้นเนาะบ่ตาเนาะ
โดยโดย
โดยก็โอเคครับพี่น้องจังใดก็ทางบ่แสนสิได้ เอาออกมาให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้
โดยว่าแม่นหยังอะนะ
อ่า
ก็แบบว่าเป็นของขวัญอันของผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ
แม่นเนาะบัดนี้ปลดก่อนแน่เนาะ
เอา
FC จากฝั่งไทยเนาะ
โอ้
เนื่องในโอกาสวันเกิดของเพิ่น วันเกิดของเพิ่นน่ะวันที่5เนาะตั้งแต่วันที่5ผู้ใดเนาะแต่ว่าทางบ่แสนก็ มื้อนั้นน่ะเฮาบ่ได้ไปนำกันน่ะนะก็
โอ้
อ๋อ
เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปก็เลยเฮ็ดมาไม่เฮ็ดคลิปย้อนหลังว่าซั่นซะเนาะ
บ่
คือมื้อนี้ก็วันที่6แล้วนะเมื่อวานนี่แหละเนาะ
โอ้
ก็
<laughs> ก็เฮ็ดคลิป
เบิร์ดเดย์ย้อนหลังเนาะว่าแล้วก็ <laughs> จ้าๆๆ
แม่นบ่ได้ย้อนหลังเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนื่องในโอกาสน่ะวันเกิดของเพิ่นครบรอบ54 ปีเนาะ
โอ
ปี้บ่
ให้4 ปี
แม่น 54 ปี โดยก็ วันนี้ทางเพิ่นก็ได้อัน ฝากเงินมาให้กับทางบ่แสนนี่มอบเงิน ให้กับทางทีมงานเนาะ
จ้าๆ
โดยเดี๋ยว สิเท่าไรก็ลองลุ้นนำกันดีกว่าเนาะว่าสิเท่าไรเนาะ
ลองลุ้นพี่น้องเอ้ยลองลุ้นนำกันเนาะ
เนาะ ก็เสียที่แต่ว่ามื้ออัน มื้อว่าแสนไปหาน้องหลาน้อยเพิ่นเนาะทางบ่จิตบ่ต้าก็ บ่ได้ไปนำเนาะเพราะว่าแต่ก่อนๆทางบ่จิตบ่ต้าเนาะเพิ่นก็เคย
แม่นๆ
ไปซอยเวียกซอยงานบ่แสนเท่านั้นเนาะเพิ่นก็เลย คิดเห็นว่าซั่นซะว่าตายเนาะว่าจะให้เป็นของขวัญว่าซั่นซะเนาะเพิ่นก็ว่ายังบ่เคยให้ไผ
โอ้ จ้าๆ
ของเป็นของขวัญในวันเกิดนะเพิ่นก็ยังบ่เคยให้เนาะ
โอ้แต่เพิ่นก็อยากให้ว่าซั่น
แต่มื้อนี้เพิ่นก็มีโอกาสเนาะอยากให้เป็นของขวัญแบบว่าเห็นทางบ่จิตบ่ต้าเพิ่นเนาะแบบว่าไปซอยเวียกซอยงานทางบ่แสนแน่แหละเนาะ
อ๋อ
พอได้เป็นกำลังใจว่าซั่นซะ
จ้าๆเอาเนาะ
โดย
<laughs>
จั่งใดก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
โดยเนาะ หาสักใน โดย
สำหรับวันเกิดนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะให้ร่ำให้รวยสุขภาพเข้มแข็งเนาะเฮ็ดหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้รุ่งให้เรืองให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
โดย
ส
สาธุเนาะ
สา
า
จ้า
ธุเนาะ
เนาะ
โดย
ๆก็อยากรู้ชื่อเพิ่นได้ซั้นเนาะชื่อเสียงเรียงนามจั่งใดบ่
บ่ต้าอวยพร โดยเนาะบ่ต้าเพิ่นอวยพรให้ก่อนว่าสิให้เงินอีกเนาะเพิ่น
ฮะ เฮ้ยเนาะ โย
แสดงว่าบ่ต้าดีใจแฮงเนาะ
อ๋อดีใจแล้วเนาะ
แสดงว่า ดังที่ว่าฮะเงินบ่เมื่อกี้นี่
ฮะ
คือว่าเงิน
โอ้ย เอาเนาะดูก่อนเนาะ
เอ
เออเนาะ
อ
ก็เพิ่นก็บอกชื่อบอกหยังอยู่บ่บ่แสนบ่
อืม แบบว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้อง้เอ้ย
โอ เนาะ
แม่น
จ้า
แสดงว่าบ่ต้านี่ต้องอันน่ะขอบบุญขอบคุณ เบิ้ลสองได้บ่ต้า
เบิ่
เบิด
นี่เนาะ
นซอง
สองเนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ยแทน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 
อุ้ย ใบหมอกๆพี่น้อง
ไปบ่บอก
โอ้ยเกือบขาดเนาะ
ไวเนาะว่าแล้วเกือบขาด
อย่าเข้ารูปไปนั่นบ่เซ็นเด้อ
อ๋อเนาะ
อ๋อ ว่าแล้วก็บ่ได้จับใบหมอกๆที่โดนแล้วเด้พี่น้อง
หล่นว่าจะบ่ได้จับไปสิเนาะ
<laughs> โดนแล้วเนาะ
กะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางบ่แสนก็ได้ เอาออกมาแล้วเนาะก็บ่ได้เฮ็ดแบบ ของขวัญแบบว่าให้เพิ่นรุ่นหรอกเนาะแบบว่า
โอ้ยผมบ่จิตนี่
โอ้
แกะ แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย
เนาะก็คือแบบว่าเฮาออกมาก็คือเป็นจำนวนเงินเนาะ2,000 บาทไปหน่อยเนาะก็คือความจริงแล้วก็เพิ่นฝากมาให้คนละ1,000
อ๋อ
บาทเนาะแต่ว่าของบ่แสนน่ะใส่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ใช่แล้วว่าซั่น
เสร็จไปแล้ว
แม่นเนาะ
บ่แซ่นไปซื้อหยังเบิดไวแท้
โอ้เนาะก็ซื้อน้ำมันแล้วก็
โอ้
ของอยู่ของกินให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า มื้อเพิ่นให้มาก็อันเพื่อจะได้มาเฮามาพ้อมาเจอกันซี่ก็บางเทื่อ
โดย
บางมื้อเฮาก็บ่ได้มานำกันว่าซั่นซะเนาะ <laughs> ก็ทางบ่แสนก็ใช้ไปเบิดแล้วแหละเนาะเงินพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแป๊บเดียวเนาะ
แม่นแม่นก็ยังเหลือแต่ของ
อันนี้น่ะ
บ่าวจิตบ่าวต้าเพิ่นยังดีแต่ว่าบ่แสนบ่ลอยใช้ได้นี่เนาะ
บ่แซน เอ้ยอย่ามาเว้าจังซั่นเนาะ
เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินซื้อน้ำมันเติมเลยได้นี่เนาะ
อันนี้ก็บอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้แบบว่าเป็นเงินกีบเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวนี้1,000เนาะพ่อพี่น้อง
1,100นี่บ่
แม่นๆๆๆ
1,100นี่จะได้อยู่ในประมาณอัน ถ้าเราเอา1,100ไปแต่งเราจะได้อยู่ประมาณ400,000
แม่นๆ
470,000เนาะ470,000 400,000 50กว่านี่แหละนะมันก็ขึ้นเป็นแต่บางมื้อ
แม่นประมาณนี้แหละ เพิ่นขึ้นลงบางมื้อเนาะบางมื้อก็ได้ 450,000บางมื้อก็ได้470,000เนาะประมาณนี้พ่อน้องเอ้ย
แม่นๆบางมื้อ แม่น บางเดือนก่อนๆน่ะ500,000พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ได้แล้วเนาะ
แม่นๆมันก็
เงินเพิ่นเพราะว่าเงินลงแล้ว
เรตเงินบางทีน่ะมื้อหนึ่งลง3เทื่อ4เทื่อก็มีพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่นเพราะว่าเรทเงินแต่ละมื้อมันก็แบบมื้อไปมื้อมาแบบคือราคาทอง้คำว่าซั่นซะเนาะ
โอ
แม่นๆ
โดยๆๆ
แม่น
เอาเครื่องเนาะเอาของไปซั่นบ่แซนเนาะอยากได้เด้
แม่น แม่น เลย น่ะว่าต้าโอ้ว่าต้าเนาะเออเนาะ
โดย
เมื่อยบาย
โอเคสำหรับพี่น้องเนาะ
บายไปมาเปลี่ยนใจบ่ให้เฮ็ดจั่งใด
เนาะทางเฮาก็สิมอบให้กับทางบ่ต้าก่อนเนาะจำนวนเงิน 1,000 บาทพี่น้องเนื่องในโอกาสวันเกิดของ
เนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ FC จากฝั่งไทยแหละ
จ้า
โอ
โด้
เลย
ยเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะแล้วก็ขอบใจบ่แสนเพิ่นนำพ่อแม่พี่น้อง
เลยเนาะ
โดยๆ
มาจิตเนาะ
<laughs> ขอบใจเด้อเนาะบ่
โอ
เลย
จิตกันเนาะพ่อพี่น้อ้งได้เด้อเนาะของขวัญเนาะ
เนาะ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยของขวัญเนาะ
พอแซนกับบ่มีออกมาให้เบิ่งเพราะว่าทางบ่แซนน่ะ
เจ้าได้เลยเก็บไว้เด้อพี่น้องเอ้ย
ได้
เนาะ
ใส่ไปเบิดแล้วเนาะของบ่แซนนะ
โอ
โอ้บ่แซ่น้นี่เนาะ
<laughs> แม่น
เมื่อวานนี่คือเห็นซื้อซีนบ่
โอ้ แม่นแม่นสิเมื่อให้กับ
เอา ซีนโลหนึ่ง 100,000 พี่น้องโลละแสน
แม่นให้กับครอบครัวกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
ยามเวียกยามงานเฮาก็อยากให้เพิ่นได้กินของแซ่บๆแน่นะ
บ่ตาก็ ว่าแล้วก็ยามได้เงินก็จั่งซื้อซี้นะโดนๆ
แม่นสมมุติว่าก็มันแพงเนาะว่าตาเนาะ
แม่นๆ
บ่มีเงินซื้อกินว่าซั่นซะเนาะ
แม่
เว้าง่ายๆเลยพี่น้อง
เลยเนาะเอาแบบนี้เลยแหละเนาะ
ว้า
เจ้า
ตรงๆพี่น้องเอ้ย
โดยๆเอ้าจั่งใดบัดนี้อ้าวบ่ต้า
เนาะ
ฮะ
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นแหน่บัดนี้
เออเนาะจังไดก็ให้กับทาง
เนาะ
วาต้าเนาะ
โอ้ สิให้บ่ต้าบ่เนาะเป็นคนว่าจ้า
โดยจังได แม่นจังไดก็ให้กับทางวาต้าขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
เนาะเจ้าเนาะก็
โดย
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะก็เงินที่ว่าฝากมาให้เนาะเป็นของขวัญสำหรับวันเกิดก็ได้รับแล้วเนาะ
โดย
ผู้ละ 1,000 บาทพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดีอกดีใจหลายๆเนาะถึงว่าเพิ่นบ่ได้มีจุดประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะ
โดย
แต่ก็น้ำใจที่ว่าเพิ่นให้มาเนาะก็ มันก็หลายเนาะสำหรับบ่าวต้าบ่าวจิตบ่าวแสนพ่อแม่พี่น้อง่
แม่ แม น
ก็พอได้ใส่น้ำเมือกน้ำมันเนี่ยเนาะก็
แม่นแม่น
ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเฮ็ดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้เนาะสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้เพิ่นเนาะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพิ่นให้มามื้อนี้เนาะก็ขอให้กลับคืนไปหาเพิ่นเนาะร้อยเท่าพันเท่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เนาะก็อยู่ดีมีแฮงเด้อสาธุเนาะเจ้า
สาธุเนาะกะเช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
กะ
มาเดี๋ยวบ่จิตก็เว้าก่อนกว่าบ่
ดีอกดีใจเนาะ
อ้าว
แสน
ฮะ
เว้าแล้วก็เอ้าบ่จิตใหม่เนาะ
เนาะบ่จิตก็คือกัน
อ๋อแสดงว่าในคลิปนี้บ่จิยังบ่ได้เว้าหลายปานใดเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
อ๋อใช่เนาะ
ผู้ใหม่แต่บ่ต้าเว้าเนาะ
แม่น ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่
<laughs>
เพิ่นสิว่าบ่ต้าคือ
จิตก็
โดย
เว้าหลายแท้ว่าซั่น
แม่น
แม่น
บ่จิตก็คือว่านะพี่น้องบ่แม่นว่าสิดีใจแต่กับบ่าวแสนและกับบ่าวต้าได้พี่น้องบ่จิตก็ดีใจอยู่เนาะแต่ก็ไม่ก็ทั้งสองคนเพิ่นเอาเนาะบ่จิตก็
โดย ว่าไงกับไม่มีแค่สองอันเนาะ
แม่ บ่จิตก็ญาติเว้านำหมู่ก็บ่แพ้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็บ่จิตก็สิถือโอกาสนี้แหละพี่น้อง
เนาะ
เนาะ
เอ้ยเว้าเนาะ
แต่บ่จิตเพิ่นเว้าได้จ้ะ
สิถามบ่จิตเพิ่นก่อนเนาะบ่จิต
แม่น
นี่อยากได้อยู่บ่ไมค์นี่
โอ้ยจังเว้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮาในการถ่ายงานเฮานี่ถ้าว่าเฮาใช้แบบว่าอันถ่ายโทรศัพท์นี่เฮาจะต้องออกเสียงที่แบบแฮงแน่เนาะเพราะว่าเพื่อให้ได้ยินน่ะนะ
แม่น นี่โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง
ถ้าว่าเฮาใช้ไมค์เฮาเว้าแบบธรรมดามันก็ได้ยินน่ะนะ
อันนี้ แม่ นห้องใส่ด้วยแหละตอนอยู่ไกลๆแบบนี้นะพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> อันนี้คือเฮาตั้งกล้องนี่ก็ระยะนี่ก็ประมาณ1.50 เมตรพุ่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไกลเติบอยู่แต่ว่ามันก็เสียงเฮามันก็ได้ยินปกติว่าซั่นซะเนาะ
แม่น เนาะ ก็มีแต่ว่าสู่ไปในบ่แสน
แม่นแม่นเนาะ
ก็คือว่าเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็คือว่าเนาะก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่เพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ยที่ว่า
โดย โดย
ฝากเงินมาเป็นของขวัญเนาะผ่านทางบ่แสนให้เป็นสะพานบุญให้เนาะบ่จิตก็ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยก็ดีใจเบิดนำกัน3คนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดยโดย
จังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ มีสุขภาพเข้มแข็งแหละพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็ เว้าบ่หลายเนาะก็คือแบบเดียวกันกับบ่ตาบ่แสนเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ยก็
แม่นแม่น
ตอนที่ว่าบ่จิตเว้าตอนนี้เนาะพ่อพี่น้อง สั้นแหละบ่จิตก็ได้
บ่ที่พ่อยว่าดีมันสั้นมานี่เนาะ <laughs> เฮ้ยบ่มีเนาะเนาะ
โดย
เงียบได้เนาะบ่ตา
ม่วน
แม่นคำเว้าน้อยๆพี่น้องเอ้ยแต่ก็ออกมาจากใจพี่น้องเนาะอ้าวก็คือสิประมาณนี้เอาบ่ตาเนาะ
แม่น โดยเนาะ
โดยเอ้าเนาะมอบ
บัดนี้มอบให้บ่ตาคืนบัดนี้บ่
แม่นเนาะ
ให้บ่ตาแล้วบัดนี้
จิตได้เว้าแล้วเนาะ
ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะทางบ่แซงก็ได้ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอะเนาะใน
เนาะ ไปซั่นเนาะ จ้าจ้า
วันเกิดของเพิ่นก็ให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะก็ให้เจริญทุกสิ่งทุกอย่างใน หน้าที่การงานว่าซั่นซะเนาะ
จ้าจ้าเนาะ
โดย
อะไรก็เบิร์ดเดย์อันเบิร์ดเดย์ย้อนหลังพี่น้องเอ้ย
บ่เลยย้อนหลังเนาะ
บ่จีไปช่างบ่ตา
โดยเนาะสาธุเด้อเนาะ
เนาะ จ้าจ้าเนาะ
<laughs> โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยก็บรรยากาศที่เฮานั่งอยู่ตอนนี้ก็แนมไปทางใต้ทางเหนือก็โอ้เนาะเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตกแล้วเนาะฝนตกแล้ว ตอนนี้ก็3 โมง 6 นาทีพี่น้อง
โอ้ 3 โมง 6 นาทีแล้วบ่ว่าตา
แม่น3 โมง 6 นาทีบ่ตาเที่ยจะเจาะเบิ่งโมงพี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะ เป็นหยังบ่ตาคือจับตะมุงเนาะ
โอ้เพราะว่าเพื่อสิขึ้นไปนี่ก็มันก็ใช้เวลาหลายหลาย
บ่ตาเนาะแสดงว่ามีเฮาก็มีเวียกไปอีกเนาะ
โดนเติบ
ไปคือกันพี่น้องเอ้ย
แม่น มีเวียกไปหลายบ่อนหลายที่อยู่นะ
แม่น แม่น
คือเว้าแหละเนาะเพราะว่าพอได้มานำกันสามคนก็บรรยากาศก็คึกคื้นไปอีกแบบหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่นอบอุ่นเนาะ
<laughs> อบอุ่นดีพี่น้อง
ถ้ามื้อใดที่ว่าบ่แซ่นไปผู้เดียวนี่ก็ง่อยอยู่แล้วพี่น้องเนาะ
ไหวบ่
ก็คือสิแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า
แม่น
โดย
ตอนบรรยากาศที่ว่าพากันนั่งอยู่แบบนี้ก็
เนาะ
มีเสียงกระดึงกึ่งกังเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ
เสียงหยังบ่ตา
เพิ่นเลี้ยงงัว
เสียงงัวแล้วเนาะ
แม่นผู้ใดบ่ตา
แม่
เสียงกะโหลกงัวเนาะ
ผู้สาวบ่เป็นคนเดียว
ผู้สาวเนาะ
มื้อนี้ก็
ผู้สาวแต่บ่โสดบ่ต้าถามเด้อ
เอ้า
อ๋อบ่ตาไปถามเบิ่งแล้วบ่ว่าตา
เนาะถ้า แม่ ถ้าอยากรู้ว่าเพิ่นผู้จบผู้งามส่ำใดชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นจั่งใดก็เข้าไปติดตามรับชมไปเบิ่งในคลิปของบ่าวต้าได้พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ สิเว้าบ่ช่างเนาะพ่อพี่น้องเนาะผู้ที่ว่า
อ๋อโดยเนาะ
บ่ต้าถามว่าบ่โสดแต่ขนาดผู้ถามก็ยังบ่โสดพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ้าวเนาะก็บ่แม่นสิว่าเข้าไปเพื่อโอ้เพื่อลมเนาะ
แม
<laughs>
เพื่อจีบอะนะเข้าไปทักทายซื่อๆ
่น
เบิ่งเนาะ
เนาะเพราะว่า
ถามเราเฮ็ดหยังเสียตาเด้อนะ
โอ้เนาะเพราะว่าน้อยๆเพิ่นก็บางคนก็อาจสิเข้าใจผิดเดะเนาะผู้บ่าวเข้าไปว่าเอ้า
<laughs>
โอ
เขามาจีบบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะ
้ จั่งซั้นบ
เออเนาะ
่
แม่นๆคนเราก็
บ่ตาเป็นหยังนี่เขินหยังนี่คือเล่นไปกับล้นนี่เลยเนาะฮะ
เบิดแล้ว <laughs> เบิดแล้วพี่น้อง
<laughs> บ่มี
จักไปคืนไปแล้วนี่พี่น้องทางบ่จิตก็พูดทางบ่เส
คือกันเบิดเนาะพี่น้อง
<laughs>
แม่
สิไม้ลิ้นเนาะ
สรุปแล้วแหละว่าอันในมือทางมือนี่บ่มีพากันได้เฮ็ดเนาะ
นี่ต่อไปเด้อบ่แสน
แม่
เออ
คำว่าสิพากันมานั่งโอ้นั่งดมแบบนี้น่ะเนาะซื้อในหมกหมู่มาเก็ตหรือว่าซื้อขนมมาเคี้ยวเนาะแล้วก็
อ๋อ <laughs>
เว้าไปนำพี่น้อง
คักนะ
เออ
<laughs> มันจังแบบว่ามือจังบ่ได้อันนี้พี่น้องเอ้ย
เอา
<laughs> ได้พากันเล่นไปกันล้นลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นๆ
ก็เอาแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
นั่ง บัดนั่งในนู้นดินแฮพี่น้องบัดนี้เนาะอู้ยมันเจ็บพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น โดยก็เอาแหละเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ ทางเราก็สิได้พากัน เดินทางไปเวียกต่อเนาะเพราะว่า
จ้า
ตอนนี้ก็ มืดฟ้ามืดฝนเริ่มมาแล้วเนาะบางเทื่อเราไปทางนั้นก็อาจฝนสิบ่ตกก็มีเนาะว่าตา
แม
แม่
เพ่ราะว่า
นๆก็ว่าแล้วก็ติดตามเนาะ
ระยะทางคือตอนนี้เราสิเดินทางไปอันบ้านของเอื้อยวันตาเพิ่นเนาะ
แม่นทางบ้านป้านาม
แม่นได้ข่าวว่าทางอันเอื้อยวันตาเนาะเพิ่น
ครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งใด
ครอบครัวเพิ่นน่ะปะห่างกันว่าซั่นเนาะ
โอ้
โอ้
หั้นนะก็เลยว่าอยากไปอัปเดตเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นว่า
อันนี้ก็ แม่นอันนี้ก็ มี
กกปลายสาเหตุหยังเพิ่นสิคือว่าได้ปะได้ห่างกันน่ะนะว่า
FC เพิ่น
แม่น
ทักมาบอกบ่าวต้าเนาะส่ำสิเป็นคือเพิ่นเว้านะบ่แซ่ไอ้ห้องท้องแตกอยู่เพิ่นว่าอันนี้เพิ่นเว้าอีหลีเด้พี่น้อง
แม่ แม่นแม่น อ๋อ
<laughs> เนาะ
อันนี้ที่ว่าเราเข้าไปก็คือเข้าไปแบบว่า
เจ้า เอ้าเนาะไป
ให้กำลังใจเนาะ
แม่นไปให้กำลังใจไปเยี่ยมไปคอยเพิ่น
หนึ่งก็ไปอัปเดตเบิ่งบ่ได้เข้าไปแต่โดนแล้วปะร้างกัน
อืม
แม่น
แท้จริงบ
เอื้อยวันตานี่โอ้เนาะเฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิเกิดเรื่องบัญชีอะนะเพราะว่า
่เนาะหั้นนะ แม่น
เฮาก็เห็นเฮาไปแต่ละเทื่อก็คือจั่งเห็นเพิ่นฮักแพงกันดีอยู่หั้นนะเนาะคือจั่งแบบว่าเบิ่งแยงกันดีอยู่หั้นนะเนาะ
คือว่า
ก็บ่ทันรู้เนาะบ่าวต้าก็เข้าไปนี่เกือบสิได้ฮอดเดือนปลายแล้วพี่น้องที่บ่ได้เข้าไปนะ
แม่น
คือว่าทุกข์สุขนำกันอยู่เนาะ
ก็อยากรู้เนาะ แม่นว่ามันเป็น
แม่น
อิหยังก็
จั่งใดนะเรื่องราวของมัน เนาะไปซะโอเคซะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่แซ่นเนาะเพราะว่าผ้าดังแล้วบ่ได้บาทหนึ่งคือ
โดย โดยเนาะก็ แม่นเนาะ
ย้านได้พี่
มื้อนี้หั้นนะ
ย้านแหน่เนาะ
น้องเอ้ย
กะคนอื่นเนาะกะต้องกราบขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเนาะ FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่แซนเนาะแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แซนไปเนาะก็ขอให้กับทางพ่อแม่พี่น้องเนาะฮักบ่แซนน้อยๆเนาะแต่ว่าให้ฮักนานๆเนาะครับ พร้อมด้วยทีมงานของพวกเฮานั่นแหละเนาะพ่อตาเนาะบ่จิบ่ตาโดย
แม่นบ่าวต้าบ่าวจิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ ไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
ก็
โดย
โดยโดย
<laughs> ถ้าบ่แซนก็ตื่นเต้นพี่น้องเว้าบ่ค่อยอยากเป็นปานใดเนาะมื้อนี้
แม่นๆโดยเฮาก็จั่งใดเนาะก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะช่วยกดไลก์กดแชร์
โดย
แม่
แม่
คือบ่แสนเพิ่นเว้าแหละให้ฮักน้อยๆแต่ฮักนานๆว่าแต่บ่ต้าฮักหลายๆเนาะฮักจนไปชุดบั้นชุดปลายพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น <laughs> โอ้บ่ตายเนาะ
โดยก็คือสิแนวนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องก็
บ่ตายฮีโร่เด้อบ่ตายเนาะ
แม่ เดี๋ยวบ่จิตเว้ากุนกว่าบัดนี้ก็ได้
อ่านนานเนาะ
เนาะ
ซั่นเนาะ
ก็คือ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหกล้อของพวกเฮานี่เนาะพ่อพี่น้องเด้อ
หกล้อ บ่แม่นสี่ล้อเด้หกล้อเนาะ
หกล้อเด้พี่น้อง
แม่นหกล้อเนาะ
หกล้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเอาบ่อยากว่าหัวเนาะพี่น้อง
แม่นเนาะ ก็โอเคทราบพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำกับทางพ่อพี่น้องหลายๆเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางเราก็สิได้เดินทางไปแล้วเนาะก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้กับทางพ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเบิดสุผู้สู่คนเด้อเนาะก็สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะทางบ่แสนก็สิได้ลาพ่อพี่น้องไปก่อนแล้วเนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี
ไปซั่น โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง
โดยบ๊ายบา ย